เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้ เป็น Honda Civic ครับ Civic Dimension รถสวยๆเลยราคาถูกๆ 59,000 บาทเท่านั้นเอง ภาษีไม่ขาดเล่มเอกสารชุดโอนครบ เครื่องนิ่มๆ วิ่งทางไกลได้สบาย รถเดิมครับ ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กเดิมนะครับ เดิมยันแม็ก ภายในเป็นเบาะกำมะหยี่ ภายนอกสีสันเงางาม อาจจะมีริ้วรอยกันบ้างครับ สี 80% ได้ มีเก็บมาบ้างแล้วสำหรับตัวสี บอดี้เดิมๆตะเข็บซอกมุมเดิมๆ เครื่องเล่นเสียงมีฟังครับ เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า เบาะสวยสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังครับ ไมล์เพียง 250,000 เท่านั้นเอง ราคาถูกๆครับ 59,000 บาท ไม่ต้องตากแดด ไม่ต้องตากฝนครับ ขับเที่ยวขับเดินทางได้สบาย พิกัดดูรถอยู่สระบุรีนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อน ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ ส่วนเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ